สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธาน สุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสี อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาดูงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมรับทำอยู่อันนี้เป็น ฝา ครอบล้อ มาด้าแปดแรงนะครับ มาด้าแปดแรงเป็นฝาครอบที่จริงฝาอันนี้เป็น ฝาชุบโครเมียมนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ชุบโครมนะครับก็คือพ่นเป็นสี เทาบลอนบลอนเงินอะไรลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือทำสีเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนฝาที่มานี่ก็คือ สนิมขึ้นเขอะเต็มเลยนะครับเป็นชุบโครเมียมมานะครับแต่ว่าสนิมขึ้นข้างนอกข้างในเลยนะครับ พอมาถึงทำไงต่อครับก็มายิงทรายนะครับยิงทราย ขัดผิวทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดชิ้นงาน ส่วนโครเมียมที่มันหลุดล่อนก็ยิงขอบให้มันกลืนนะครับส่วนสนิมที่มันฝังแน่นอยู่ก็ยิงทรายทำความสะอาดนะครับหลังจากนั้นก็พ่นสีอีพ็อกซี่นะครับเกาะเหล็กไปนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืนแล้วก็ มาโป๊ะนะครับเก็บรอยชิ้นงานนะครับ หลังจากโป๊ะเสร็จก็ขัดพ่นสีรองพื้น นะครับทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนแล้วก็มา ขัดปรับสีรองพื้นให้เรียบแล้วก็มา พ่นสีจริงนะครับก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ฝาที่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่เลยนะครับ ก็สวยงามเรียบร้อยเรียบเนียนดีนะครับ ก็ฝานะครับฝาสี่ชิ้นนี้ก็รับอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ในการทำสี นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยนะครับร้าน P T SHOP นะครับเป็นร้านขาย อุปกรณ์นะครับพวกเคมีภัณฑ์สี สีแลกเกอร์ ทินเนอร์ สีโป๊ กาวพ่นสีนะครับอุปกรณ์เคมีมีภัณฑ์ที่เกี่ยวกับงานซ่อมสีรถยนต์นะครับก็เป็นร้านเล็กๆเป็นช็อปของผมเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แบรนด์ที่ขายก็จะมี เอช บี Body แล้วก็ บี อาร์ เอ็ม Hot นะครับผมก็จะประมาณนี้ก็ฝากร้านเล็กๆด้วยนะครับผมถ้า คลิปผมนะครับก็จะแชร์ประสบการณ์ในด้านงานซ่อมสี เทคนิคต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางเป็นวิทยาทานนะครับให้ผู้ที่กำลังฝึกเริ่มใหม่หรือคนที่กำลังหาเทคนิคใหม่ๆที่จะไปต่อยอดส่งเสริมงานตัวเองนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจกดถูกใจกด Subscribe ไว้รัวๆเลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็จะพยายามอัปโหลดคลิป ที่มีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับงานซ่อมสี ให้พี่น้องได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องนะครับมีคำเสริมคำติชมหรือคำแนะนำนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอทุกคลิปที่ดูได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง ให้พี่น้องได้แบบนำไปใช้ประโยชน์ร่วมต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างหนุ่มฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ